The journey continues.
โอ้ยโดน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 โอเครีบซ่อมก่อนรีบซ่อม โอ้ยแม่งไอ้บัญชีโดนสอย สัตว์เอ้ยแม่งโดน ทางนี้มีอะไรน่ากังวลไหม กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์วันนี้เราก็กลับมาต่อกันอีกครั้งกับ StarCraft 2 Legacy of the Void กันต่อนะครับ กับภารกิจ Epilogue กันต่อ ก็หลังจากที่เราตบไอ้นารุล่วงกันไปนะครับแล้วเราเข้ามาถึงอูน่าภายในอูน่าได้สำเร็จเรียบร้อยที่ตอนนี้กลายเป็นรังของเอมอนไปเรียบร้อย เราก็ทำการช่วยปลดปล่อยทัศดาออกจากการกุมขังของนารูนะครับแต่เราก็ค้นพบภายหลังว่า ทัศดาที่เราพบเนี่ยเป็นจริงๆแล้วพี่แกเป็นโอบลูนนะครับเป็นเซนนาก้าตัวสุดท้ายที่เหลือรอดมาได้ปลอมตัวมาแจ้งข่าวกับเรานะครับ ซึ่งพี่แกนี่ก็เสนอในการแบบว่าในการจัดการกับเอมอนโดยการแบบว่า ก็ทำการเสนอแผนการแบบว่าจัดการเอมอนด้วยการทำการหลอมพลังเซลนาก้าเข้ากับเคอริแกนนะครับเพื่อให้นางในกลายเป็นเซลนาก้าอีกตนหนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งด้วยพลังนี้นี่ก็สามารถใช้ในการจัดการกับเอมอนได้ที่อยู่ในที่นี้ แต่ก่อนอื่นนั้นเราต้องทำการป้องกันนางให้ทำการ ถ่ายโอนกันได้สำเร็จให้สำเร็จกันก่อนนะครับกับภารกิจนี้ Epilogue ภารกิจที่ 2 Essence of Eternity แกนกลางแห่งความนิรันดร์นะครับ ซึ่งผมบอกได้ตามตรงเลยว่าภารกิจนี้ค่อนข้างจะยากนะครับจากที่เท่าที่ผมลองไปฟังมาเพราะว่าเราต้องมานั่งป้องกันหลายทางแล้วก็บอทค่อนข้างที่จะ พึ่งพาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ แต่ก็อย่างน้อยช่วยเป็นไม้กันหมาได้ดีนะครับ มา ซึ่งแน่นอนว่าพิธีกรรมนี้เอมอนย่อมไม่ละสายตาไปแน่นอนต้องทำการทำทุกวิธีทางเพื่อขัดขวางเอาไว้นะครับ ซึ่งว่าเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องเล่นเป็นฝั่งเทอร์แลนด์ในการป้องกันเจเคอริแกนนะครับ มาเริ่มภารกิจกันเลย มาแมวน้ำของเราพี่แมวน้ำของเรา
Will devour all.
เอมอนจะทำการส่งเงาเบือนมากินพวกเราทั้งหมดเคอริแกนนี่อาจจะเป็น
May the
essence สุดท้ายที่ฉันจะมอบให้กับเจ้า ได้
give you the power you need.
ถ้าเจ้าต้องการ โอ้ยพลังนี้มันทรงพลังอำนาจมาก
It's so much.
เอ้ย
You must
โอเคต้อง channel ต้องทำการเชื่อมต่อพลังนี่แหละ
these
ใช้มันในการต่อกรกับพวก Void Catcher จ้ะที่เอมอนส่งมา จัดไป นี่คือช่วงแรกของเราสินะ โอ้ย
Speak
มาจัดการให้เรียบร้อย
boldly.
มี3ทาง
Clear the area, Sarah.
มา คิปปี้เซล่าเดี๋ยวเราทำการส่ง
Then we'll be able to come down and reinforce you.
กำลังเสริมไปช่วย เราจะทำการส่งกำลังเสริมไปช่วย โอเค มาเริ่มภารกิจกันเลย
I need to focus until this is finished.
โอเคเดี๋ยวขอจัดการเสร็จเรื่องนี้ให้เสร็จก่อน
Jim,
จิม ขอฟังที่ เหลือด้วยแล้วกัน
you'll have to handle this one.
ช่วยฝากป้องกันด้วย
All right.
ได้เลย
I've set up my defenses at these 2 points.
ขอทำการ วางแนวป้องกันจุด 2จุดไว้ตรงนี้แล้ว กัน
Looks like we gotta stand our ground if we're gonna get out of this alive.
มา เรา ต้องยันพื้นที่ไว้จนกว่า เธอจะเสร็จงาน เรากองทัพเซิร์ชจะช่วย queen จนกว่าจะตาย จนถึง ความตาย
May the might of the Firstborn stands with you.
มา ความกล้าหาญของ Firstborn อยู่ข้างท่าน
Then let's get moving.
มาเรามาเริ่มกันเลย มามีฐานเพื่อนเรามาช่วยหน่อย โอเคมาเอาทหารพวกนี้จะมาอันนี้ซาเวททิ้งไปเลย ว่าจะมันจะมามันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรอยู่ อันนี้มา
We'll want heavy defenses to give Sarah the time she needs.
Insufficient Vespene gas.
I hope you're ready for this.
My forces will hold for as long as they can.
มาพวกนี้ไปเก็บแร่ ถ้าลงราชินีต้องไม่เป็นอันต้องไม่เป็นอันใด มาพวกนี้ไปเก็บแร่มา พวกนี้ไปไล่เก็บแร่มาให้หมด เราต้องการใช้ทรัพยากรที่มีในการจัดการกับพวกนี้ให้ได้ มา อันนี้ต้องเป็นทีม5 4 6โอเคกลับมาแล้ว แม่งโดนเรียกอีกแล้ว ให้มันได้อย่างนี้สิวะ มา tech reactor มาให้เร็วเลยไวเก่งเดี๋ยวไปเก็บของ ไปเก็บของด้วย มารุเดอร์ไปเก็บของพวกนี้มาด้วย มึงมาที่นี่เพื่อหาความตาย แม่งมาแล้ว
What the hell was that?
เชี่ยอะไรวะ นั่นน่ะ เอ็มันส่งกำลังเสริม
Amon is sending his minions against us,
ส่งกำลังเสริม มาจัดการ ให้ก่อน
but I can use this power to stop him.
มาสามารถ ใช้ในการพวกสามารถใช้ beam Celestine ในการจัดการกับมันได้ แต่ถ้าเราใช้พลังดังกล่าวเนี่ยจะทำให้การ transfer ของเคอริแกนนี่ช้าลงนะครับ ฉะนั้นใช้ระวังด้วย มา Marine ไปเก็บของมาเรียบร้อยเร็ว ไวเก่งมาดิ ไปเก็บตรงนี้เรียบร้อย
Add-on complete.
มา ขอ siege tank มาเยอะๆเลยตรงนี้ เราต้องการเยอะ แล้วก็มาในเนื่องจากว่าเราทำกับเรามีแก๊ส refinery auto อยู่ก็เอานี่มา มันจะมาแล้วโอเค Marine เร็วๆเร็วๆเร็วมา Marine มาเร็วๆเราต้องการเยอะๆเลย คือเนื่องจากว่าในด่านนี้เราไม่มีสิ่งที่เรียกว่า drop pod นะครับ ฉะนั้นเราก็คอยต้องระวังไว้ด้วย มาพวกนี้เดี๋ยวขอ SCV มาสร้างฐานแถวๆใกล้เพื่อนฐานเราด้วย
Not enough minerals.
มาขอ barrack วางไว้ตรงนี้ อันนี้ไปอันนี้คอยตามอันนี้คอยตามซ่อมคอยตามซ่อมด้วย มาแร่ไม่ค่อยมีเลย ฮะ
Not enough minerals.
แต่แร่น้อยมาก มาไวกิ้งมาดิ ไปไล่เก็บตรงนี้หมด มาวางป้อมตรงนี้ให้เรียบร้อยเลย
Not enough minerals.
ซึ่งฝั่งของอาทิตย์นี้นี่คอยต้องคอยช่วยป้องกันดีๆเลยเนี่ยแหละ
Say the word.
SCV วางประจำตำแหน่งให้เรียบร้อย มาขอเก็บของหน่อยนะจ๊ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโดนหนักโดนหนักไปที่ท่านจัดการ ฝั่งอาเทนิส
Jim, Zagara and Artemis won't last long if you don't act.
สกาล่าและอาเทนิสไม่น่า จะยันได้นั้น เราต้องช่วย
You must help them. Or I can use my powers if I must.
โอเคพวกนี้ ซึ่งฝั่งของสกาล่านี่ค่อนข้างจะน่ากังวลหน่อยเพราะว่ามันมีคีปอยู่แต่ว่าน่าจะพอยันกันเองได้ น่าพอยันด้วยตัวเองได้อยู่ มาวางสะพายไว้ แล้วก็บาแหลง มา เอามาริมาประจำตรงนี้หน่อย
Not enough minerals. Not enough minerals.
โอ้แร่ไม่ค่อยพอเลยเว้ยแม่ง แร่น้อยมาก
Say the word.
แล้วพอต้องขยายฐานอีกที โอเคตรงนี้น่าจะพอกันอยู่แล้ว แต่ขอ
Add-on
ต้องการซีแทนไปตรงนี้
complete. Base is under attack.
โอเคโหตรงนี้อัตลิสเพียบเลยสอยแม่งก่อน ไปได้คือแบบว่าพยายามช่วยเพื่อนได้ในมากที่สุดดีกว่า พี่อาทิตย์นี้เราแม่งวิ่งไปตายวะให้ตายเถอะ โอเคผมจะเอาซีแทงมาคอยประจำตำแหน่งตรงนี้ด้วย แล้วก็แล้วเอา SCV คอยประจำตำแหน่งตรงนี้ ว่าแต่เฮียเทนนิสแกแม่งจะวิ่งไปตายก่อนเลยเว้ยชิบหายละ มาประจำตำแหน่งตรงนี้ไว้ มาแร่พร้อมแล้วอันนี้ขยายฐานไป ขยายฐานไปตรงนี้ แต่เราต้องเตรียมดัตวิงแล้วก็ เฮลเอ็นเจลมาด้วย
Base is under attack.
เราต้องการอย่างเยอะเลย ว่าแต่อาทิตย์นี้มึงล่วงแล้วเหรอ
Base is under attack.
ว่าแต่พี่แกล่วงแล้วเหรอวะ อ๋อชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แม่งป้อมแตะโอ้ยแม่งเอ้ยบังเกอร์แหกไอ้สัตว์ ซึ่งแน่นอนว่าไอ้พวกเคียนี่มันก็ค่อนข้างจะยิงแรงด้วย ต้องคอยเอา SCV มาคอยตามซ่อมไปด้วย มา SCV มาเพิ่มหน่อย โอเคผมต้องเตรียมตัวเอา Banshee แล้วก็ Hell's Angel มาแล้ว แม่งแต่เงินน้อยมากเลย ให้ตายเถอะ ตรงนั้นแม่งก็มา โอเคตรงนั้นมี Colossus จัดการแม่งก่อนเลย
I am the swarm.
snipe แม่งให้ เรียบร้อย
If I use this power against Amon's forces,
อันนี้มีเตือน อยู่
it will delay the transfer. I'll have to be careful.
เฮ้ย Void Thrasher ใส่แม่งก่อน
There's a Void Thrasher near us, Sarah. I think it's going after you. Time to use that power of yours.
มาไอ้พวกนี้คอยไปจำตำแหน่งไว้ด้วย มา วัดดัดวิงมา ซึ่งดัดวิงนี่ผมจะคอยใช้ในการช่วย support Scarab ตรงนี้แล้วกัน มาคนนี้ประจำตำแหน่งไป บังเกอร์วางไว้ตรงนี้ด้วย มา SCV ตัวหนึ่งคอยรอประจำตำแหน่งซ่อมตรงนี้ด้วย เดี๋ยว battle cruiser battle cruiser
My search continues.
โอเคต้องจัดไอ้พวกนี้ก่อนวะ เนี่ยไม่
I've come this far.
จัดไอ้พวก Immortal ก่อน บึ้มไป โอเค 30%แล้ว
Make it quick.
มา Hell's Angel มา
Ready to plunder.
เราเตรียม Banshee มาให้เยอะๆเลยด้วย
Not enough minerals. Not enough minerals.
แล้วเราเตรียม Siege Breaker ไว้แถวๆนี้ด้วย แต่แม่งเงินแม่งน้อยมากเลย โอ้ย
Transformation systems prime.
พูดได้ตามตรงเลยว่าผมเซ็งอย่างหนึ่งคือเงินแม่งน้อยเนี่ยแหละ
They're assaulting our base from the other side.
แม่งเอ้ย มาทาง แม่งมาอีกทางหนึ่งวะ
These bastards don't let up, do they?
มันเป็น
That isn't what I...
กลยุทธ์ของ สงครามนั่นแหละ
Oh, hell, never mind.
แม่งเอ้ยช่างแม่งเถอะ โอเคจัด
My search continues.
Immortal แม่งก่อนเลย ใส่ Immortal ให้เรียบร้อยก่อน มาไอ้นี่
Ready for war?
Hell's Angel ไปเก็บแร่สักหน่อยแล้วกัน เก็บแร่มา
Fight or flight.
Banshee ประจำตำแหน่งเดี๋ยวเอา Banshee ประจำตำแหน่งไว้ก่อน Banshee ประจำตำแหน่งไว้แล้วก็ไวกิ้งมา เนี่ย
Not enough. Upgrade complete.
ต้องการเยอะๆเลย มาอันนี้อัปเกรดเป็น Patrick Fortress ด้วย อันนี้เก็บมา ขอ SCV มาเก็บแร่ตรงนี้เพิ่มด้วย
Not enough minerals.
โอ้ยไอเชี่ยซิโอ้ยซิไอเชี่ยซิแทงกูไอสัตว์เลย ชิบหายละตรงนี้โดน มาเล่น ตังค์มันก็โอ้ตังค์มันก็ไม่พออีกมันได้อย่างนี้สิวะ
Not enough minerals.
แม่งตังค์ไม่พอ
Transformation systems prime.
แม่งตังค์ไม่พอจ้าไอ้เหี้ยโอ้โหตรงนี้แม่งก็มา
I like it.
ตรงนี้ก็มี มาอันนี้ประจำตำแหน่งไว้ SCV ส่วนหนึ่งคอยตามซ่อมด้วย แม่งวัตเจอร์มา มันบุกมาทางนี้ว่ะ ไทยแลนด์ช่วยกูด้วย รับทราบแล้วเดี๋ยวตามไปช่วย เยอะ ตังค์ไม่พออีก Siege Breaker มาเร็วๆ
Not enough minerals.
โอเคเราตามไปช่วยเดี๋ยวรอแป๊บนึง มีอะไรน่ากังวลมั่ง เยอะ
You ready for war?
เดี๋ยวป้อม missile คอยกันตรงนี้ไว้ด้วย เผื่อศัตรูมันแม่งมา มา Siege Breaker ประจำตำแหน่งไว้ เฮเวเจนมา รอแม่งเลย โอเค พวกตัวเล็กๆนี่ไปมันไปได้ จัดการในพวก Immortal ให้เรียบร้อย รอไอ้พวกกันตัวยิงไกลก่อน
Base is under attack.
โอ้ทางนี้ โอ้ยโดนโดนโดน มาไปดิอันนี้เข้าไป โอ้ยสักการะแตก แต่ไม่เป็นไรนางเกิดใหม่ได้ ไม่เหมือนซีนิสที่แบบว่าตายแล้วเกิดไม่ได้นางจะกลับฐาน มา อันนี้ตั้งเป็นทีม3ไว้เก่งมาเยอะๆโอ้ยตัวเชเจอร์ไม่ใหม่ แล้ว
Another Void Thrasher's here. Better take care of it before it causes too much trouble.
มา Siege Tank ตามมา มาวางป้อมไว้ อันนี้เราลืมขายอะเดี๋ยวซาเวตแม่งทิ้งก่อน เอ้ยศัตรูแม่งใหม่แล้ว
Yes? Boros' power courses through me.
Overload power แบบว่าเยอะมากเลย
But it still remains.
เดี๋ยวขอรับแรงกระแทกก่อน
Base is under attack.
โอ้ยโดนศัตรูบุก Siege Tank รอมันไป SCV ตามซ่อมด้วย ตามซ่อมตรงนี้ด้วย โอ้ยมันอะ energy หมด เดี๋ยว SCV คอย เดี๋ยวตัวหนึ่งคอยตามซ่อมตรงนี้ด้วย เดี๋ยว Siege Tank ตรงนี้คอยเยอะๆเลย ป้อม turret วางไว้ตรงนี้ด้วยศัตรูมันน่าจะบุกมา Siege Tank ประจำตำแหน่งไว้ มาอัปเกรดเลย อัปเกรดที่เรียบร้อย
Upgrade complete.
มา เดี๋ยวผมเอา Battle Cruiser ประจำตำแหน่งไว้ตรงนั้นแล้วกัน
Amon is sending an overwhelming force against me.
แม่งเอ้ย ศัตรูจะถมมาตรง นี้
I will need your assistance, friend Raynor.
Raider เดี๋ยวช่วยค่อยด้วย มี Banshee มา ทอ จัดการตัวอันตรายก่อนเลย
No time like the present.
จะมีตัวไหน มาทางทีนี้โดนแล้ว เดี๋ยวต้องไปช่วย มา Banshee ตาม
Not enough minerals.
มาเสริมหน่อย โอ้ยทอริส โอเค ต้องใส่พวกนี้ก่อนวะ
I am the swarm.
Base is under attack.
โอ้ย โดนหนัก โดนหนัก มา เอ้ย SCV เข้าตรงนี้หน่อย เฮ้ย โอเค ต้องรีบรอไอ้ตัวรอ Immortal ก่อน ไว้เก่งจัดการในตัวไอ้ตัวกับโคลาซัสด้วย
Our SCVs
ฐานเองโดน
are under attack.
โอ้ย
Base is under attack.
เดี๋ยวเราขอแจ็คสันและเวนคอยคุมตรงนี้ด้วย ทางนี้โดน
Take caution, Raynor.
เราไว้เลยเด้อ
Amon is sending a massive force to you.
ทางนั้นมา ทางนั้นมา โอเครับทราบแล้ว มา Battle ประจำตำแหน่งไว้แล้วก็ โอเคขอถ่ายมาป้องกันแถวนี้สักหน่อยแล้วกันทางผมต้องเยอะหน่อย โอ้ยโดนโอเครีบซ่อมก่อนรีบซ่อม
Base is under attack.
โอ้ยแม่งไอ้บัญชีโดนตัวสอย สัตว์เอ้ยแม่งโดน ทางนี้มีอะไรน่ากังวลไหม
Let's get into the
โอเค ไวเก้งมาช่วยทางนี้หน่อย เหมือนเริ่มโดนหนัก SCV คอยตามซ่อมด้วยซีแทงจัดการ ซีแทงตามจัดการด้วย
Upgrade complete.
แม่งเอ้ยวอร์ชันเจอร์มันโจมตีเราอีกแล้ว โอเคคาร์แกน โดน damage
What is it already?
You ready for war? Fight or flight?
ไม่ใช่มาเนี่ย ตามเป็นทีมไปก่อน มา SCV เดี๋ยวมาเดี๋ยวคอยตามไล่ซ่อมตรงนี้ด้วย ว่าแต่ SCV คอยอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมาซ่อมตรงนี้ก่อน แม่งวอร์ชันเชอร์แม่งจริงตรงนี้อีกใส่แม่งก่อน ถ้าลงราชินีเราโดนโจมตีอ้อย อ้อยตรงนี้โดนหนักโดนหนัก ซ่อมกันซ่อมกัน มาใส่เรียบร้อย วิ่งเข้ามาไม่ได้ใจมึง
Let's get into the fight.
โอเคตอนนี้ก็ มาเฮลเจนตามมาเพิ่ม
Transformation made for battle.
แล้วก็ขอใส่เวเซอร์มาตรงนี้มา2คันด้วยประจำตำแหน่ง อันนี้มาวาง SCV วางพวกนี้เพิ่มไปด้วย บังเกอร์มาต้องการแล้ว supply ต้องการเยอะมากกว่านี้โอ้ย มามันจะมาตรงไหนอีก
Transformation
มาพวกนี้คอยประจำตำแหน่งไว้ก่อน ศัตรูจะเริ่มถมมาแล้ว SCV มาเพิ่มด้วยตรงนี้ มาเอา Factory Fortress วางไว้ตรงนี้ด้วย เราจะไปต้องใช้มันในการยัน ทางนี้มันมา สองทางเลยไอ้เหี้ย เอ้ย
Zagara and Artanis will come under attack soon. Defend them, Jim.
ช่วยเขาด้วยจิมช่วยคนนั้นจิม
Cannot be trusted with the power of the Xel'Naga. You know it to be true.
มึงรู้ว่ามันเป็นความจริง แต่กูคิดว่าอย่างไรมันไม่อันตรายเท่ามึงอะนะ โอเคจัดการสไนพวกตัวอันตรายไปก่อนเลยไอ้พวกนี้
You want a piece of me, boy?
เอาไงดีว่า ทางนั้นแม่งก็เยอะอีก
You ready for war?
มาสิ ไปเย็นมาจำนี้แล้วก็ไปช่วยไปช่วยตรงนั้นหน่อย ตามซ่อมด้วยตามซ่อมด้วย โอ้ยแม่งตรงนี้แม่งเยอะจัดเลยเว้ย สอยแม่งก่อน สอยมาสอยมัน โอเครีบใส่พวกตัวอากาศก่อนเลย โอ้ยบุลลอด
Cosmos lies within my grasp.
แม่งคอสมอมัน เริ่มเห็นดาวแล้ว โอ้ยโอ้ยโดน
What's going on?
โอเคปั๊มไม่ใส่ต้องมาแล้ว
You ready for war?
โอเคเริ่มพอเริ่มยันได้แล้ว มาพวกมาเรียนยัดเข้าไป ไซเบอร์เซลพร้อมยังมาเนี่ย ไวท์แพนเจอร์สอยแม่ง เลย
There are more Void Thrashers out there. We gotta take them out.
สอยมันนี่ป้าสอยมัน
In the rear with the gear. Big job, huh?
มาพวกนี้วางป้อม missile ด้วย มาตรงนี้ขอ Siege Breaker มาเพิ่มหน่อย โอ้ยตรงนี้โดน ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ไปใส่สอยโอ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยป้อมตรงนี้แตก อ้า SCV กูแตกไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ยทางนั้นก็มาอีกเว้ย เอ้ยเดี๋ยวทำไมกูไปกดตรงนั้นวะ
You ready for war?
อันนี้ตามซ้ำด้วย
Base is under attack.
มาอันนี้มาวาง เอ้าเดี๋ยวนะชิบหายลืมโอ้ยชิบหายลืมพก ผมก็ลืมอีก
Made for battle.
โอเคตอนนั้นน่าจะไหวแล้วล่ะ
Your queen listens.
แม่งเอ้ยลืมพกเป็นชี่ ฟัก โอเคช่วยจัดการในพวกนี้ก่อน
Made for battle.
แม่งกูลืมทุบเป็นชี่ตายเถอะ โอเคแล้วตอนนี้ทหารเราเริ่มหมดแล้วโอเคถมทหารมาช่วยตรงนี้หน่อย ต้องการเยอะๆเลย โอ้ยสามทางเลยเหรอวะ
Amon's forces are attacking from all sides. You must hold!
โอเคยันไว้ยันไว้
You aid a monster who has murdered scores of your people.
มาเดี๋ยวขอ siege tank ไปประจำตรงนั้นสักหน่อยแล้วกัน
I heard about enough of this.
เฮ้ยกูได้ยินมามากพอแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องพูดมาก
Remain focused, my friend.
ใจเย็นใจเย็น
Right.
มึงอย่าเพิ่งหัวร้อนตอนนี้เรเนอร์
Bad news?
สหายมึงอย่าเพิ่งหัวร้อนตอนนี้เพื่อน
Yeah.
จัดการตรงนี้ก่อน มาบล็อกทางให้เรียบร้อย บล็อกทางบล็อกทางโอ้ยแม่งลอยลอยสบีกูเชี่ยเอ้ย มาคนนี้ใส่ไป
Base is under attack. Base is under attack.
มาคนนี้ตาม ช่วย ตามช่วยด้วย มากลับมาต่อโอ้ยตรงนี้โดนหนักมาก
Base is under attack.
มาบอมไม่ใส่สอยมันไป โอเคเอ้ยเดี๋ยวเราเห็นสิ่งที่เรียกว่าเลเบอรี่ เลเบอรี่เตอร์ใส่มัน คนนี้เข้ามาคนนี้เข้ามาข้างใน
Base is under attack.
เออชิบหายมันรอตรงนี้แล้ว นี่ละเอมอนแม่งส่งทุกอย่าง
This is it.
มาหาเรื่องเรา
Amon's sending all he has against us.
เล่า โอ้ยเดี๋ยว โอเคมันจะเริ่มถมมาแล้ว
Kerrigan is taking heavy damage.
เขาเรียกได้รับ damage เสียหายหนัก มา แม่งเอ้ยเสียบัญชีหมดเลย แย่มาก โอ้ยโดน คราวนี้ก็โดน โอ้ยแม่งเสียหายหนักเลยบังเกอร์แตกด้วย ชิบหายแล้วบังเกอร์แตก เดี๋ยวโอเครอบนี้เราต้องยันด้วยตัวเองแล้ว ต้องให้คนในการเล่นเสร็จเลยเพราะมันถมมันเยอะมาก อันนี้ปล่อยไปได้เลย
Base is under attack.
มา siege tank ประจำตำแหน่งไว้ โอ้ยมันเฮ้ยมันเริ่มเจาะเข้าแล้วชิบหายแล้ว โอเคอีก โอเคอีก98อีก98กันไว้กันไว้โฮสติล
Base is under attack.
โอ้ย
Base is under attack.
มาโอ้ยมันเริ่มเจาะเข้าแล้ว โอเคอีกนิดเดียว กันไว้กันไว้ โอ้ยเรียบร้อย Mission accomplished โอ้
Base is under attack.
มา โดนแดดทั้งฐานเลยดีกว่ามาเคลียร์ให้เรียบร้อย พลังงานมืดไปหมดแล้ว มาการไทยโอนเสร็จเรียบร้อย
That's it.
ได้ละ
I have nearly all of the Xel'Naga's essence.
เอาเลย ได้ แกนการของเซนโนกามาแล้ว
I have been honored to serve you,
ยินดีที่ได้รับ ใช้ท่านองค์ราชินี
Queen. The swarm is yours.
สวอม เราเซิร์ฟเป็นของเจ้าแล้วสกาล่า จำในสิ่งที่ข้าสอนไว้ด้วยแล้วกัน
Remember
ข้าแน่ขอรับ
It is time.
มาได้เวลาแล้ว มาได้เวลากลายเป็นเซนากาแล้ว มาซึ่งโอบรูนี่ก็ยอมเสียสละชีวิตตัวเองนะครับเพื่อให้ คือการกลายเป็นเซนากา
With the last of our essence,
มาด้วย essence ด้วยการสุดท้าย
a new eternity dawns.
ตะวันแห่งความนิรันดร์จะเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง
The infinite cycles
วงจรอะไรที่สิ้นสุดนั้นได้มาถึงจุดจบแล้ว
to their end.
มาโอบรูก็สังเวยชีวิตไป โอเคอาทิตย์นี้ก็ไว้อะไรให้ ก็ในเมื่อแบบว่าเป็นผู้สร้างเราก็มายอมสละชีวิตให้คิเลกันนะครับ โอเคกลาย มาแปลงร่างเรียบร้อย กลายเป็นเซนากา
She is
เธอกลายเป็นเซนากาแล้ว
Xel'Naga.
มาก็ มาระลึกความหลัง แต่ก็ใกล้ถึงสุดท้ายแล้วก็มา
These moments together,
รัก มา การที่อยู่ร่วมกันนั้นก็
they will always be with
เราก็ยังคงอยู่ด้วยกันนั่นแหละนะ มา เสื่อรักมาก
Darling.
โอเค ก็มาคุยกันครั้งสุดท้าย
me. I have to go now, Jim.
ฉันต้องไปแล้วจิม มาทำใจกันเรียบร้อยแล้วบอกลาครั้งสุดท้าย
End this thing.
เอาเถอะเรามาจบเรื่องนี้ก็เถอะ
Once and for all.
เรามาจบเรื่องนี้กัน มาได้รับไฟกับเอมอนกันแล้ว เฮ้ย มา achievement complete เรียบร้อย โอ้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแม่งตึงมืออยู่เราได้ achievement มาครบเรียบร้อยแล้ว จะไปเดี๋ยวผม save ไว้เดี๋ยวผม save สักหน่อยแล้วกัน มันมีปุ่มออกไหมเนี่ย
I see beyond the flow of space and time.
มาได้เวลา ละ
All paths have led to this moment. I don't know if I deserve redemption for what I've done.
ฉันก็ไม่รู้ เหมือนกันว่าฉัน สมควรที่ได้รับการไถ่บาปหรือไม่
But our universe does.
กับสิ่งที่ฉันทำไปแต่
It is time to end this.
ว่าตอนนี้ universe ของเราต้องมาถึงจุดจบแล้ว มา แต่ในช่วงเวลานี้เราต้องนำจุดจบมาให้เอมอน มาภารกิจสุดท้ายเอมอนฟอล แต่ถ้าผมค่อยว่ากันต่อใน part ถัดไปแล้วกันเดี๋ยวตอนนี้ขอพักก่อน แล้วเราค่อยว่ากันอีกทีใน part ถัดไปนะครับสำหรับในการปะทะกับเอมอน ซึ่งเราก็น่าจะเล่นเป็น Zerg นะถ้าจะรู้จักทรงที่เราได้เล่นเป็นเชลแกน เหตุการณ์จะเป็นไงต่อไปสำหรับ StarCraft Legacy of the Void part สุดท้ายนะครับ ในภารกิจถัดไป มาสำหรับวันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ขอทำการพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ใน part สุดท้ายของเกม StarCraft 2 Legacy of the Void นะครับสำหรับบทสรุปทุกอย่างของเรื่องราวนี้ทั้งหมดนะครับ กับศึกสุดท้าย Amon Fall ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กราบงามๆ